วัสดีค่ะทุกคนครูอลิซ Celeb Mindmaster สร้างเงินใช้เอง ครูสอนศาสตร์ความคิดเบอร์หนึ่งของประเทศนะคะ วันนี้ครูอลิซมาแล้วค่ะ ช่วง 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยครูอลิซเร่งทำเด็ดคัมภีร์นางพญามากๆเลยค่ะ แบบว่าอยากแบบปล่อยคลิปเป็นซีรีส์เยอะๆอ่ะ เหมือนเร่งทำโปรเจกต์มากเลย แล้วเดี๋ยววันนี้กลับเข้ามาสู่ ความรู้ที่จะให้กับทุกคนอีกนะคะ วันนี้เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง 2 เทคนิคพิชิตใจชายค่ะ <laughs> 2 เทคนิคเนี้ยครูอลิซแบบ list มาแล้วว่า ถ้าคุณมี 2 ข้อนี้ คุณพิชิตใจผู้ชายได้แน่นอนนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ <laughs> อย่าลืมเข้าไปดูซีรีส์เด็กคัมภีร์นางพญาครูอลิซนะคะ มีทั้งหมด 11 วิชาค่ะ ตอนนี้ ทำไป 7 วิชาแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะทำเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้ก็จะแบบยุ่งนิดนึง ทำหลายอย่างค่ะ เดี๋ยวจะสอนเทรดบิตคอยต่อด้วยนะ ตอนนี้ราคากำลังดีค่ะกำลังขึ้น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  บางเหรียญถ้าซื้อวันนี้เพิ่ม 10 เท่าในอนาคตเลย ซื้อ 5,000 เพิ่มเป็น 50,000 นี่ ค่อยติดตามครูอลิซไปนะคะ ถ้าใครที่สนใจเรื่องนี้ อยากจะมี passion ในเรื่องเงินเงินทองทองก็ลองดูได้ค่ะ <laughs> มาค่ะ ข้อแรกนะคะ เทคนิคพิชิตใจชายค่ะ ครูอลิซแบบเน้น 2 ข้อนี้มาก่อนเลย ถ้ามีข้ออื่นอีกเดี๋ยวค่อยทำคลิปต่อค่ะ จะได้แบบ กำลังพอดีเนื้อหากำลังพอดีพอดีพอดีแบบไม่ต้องเยอะมากนี่ โอเค ข้อนี้นะคะ ข้อแรกเลย ที่คุณผู้หญิงควรจะต้องมีเพื่อที่จะพิชิตใจผู้ชายของเรานะคะ ก็คือ การ เอาใจเก่งค่ะ <laughs> เอาใจเก่งค่ะ ครูอลิซคะก็ไหนครูอลิซบอกว่าเราจะต้องแบบหยิ่งๆไงคะจะต้องแบบยากๆเข้าไว้ จะต้องเล่นตัวเยอะๆนี่อย่างนี้ค่ะ อันนั้นคือเทคนิคที่ต้องใช้สำหรับผู้ชายที่มาจีบเรานะคะ อันนี้คือ key แพงเลยค่ะ การที่เราเล่นตัวยาก การที่เราเป็นผู้หญิงแบบมาใหม่หายโผล่โผล่การเป็นผู้หญิงที่เหมือนแบบเป็นผู้หญิงหายากอะค่ะ ที่ผู้ชายไม่อยากจะเสียไป หรือว่าเป็นผู้หญิงที่น่าค้นหาเนี่ย น่าค้นหาคือเราต้องเล่นซ่อนแอบแล้วเขาอยากจะค้นหาใช่ไหม อันนี้อยู่ในเคล็ดลับวิชาอะไรนะ นางพญาสะบัดหางค่ะ ลองไปดูในวิชานั้น อันนี้แหละคือ คุณจะต้อง ทำตัวยากๆ หรือว่า เข้าถึงยากๆจะใช้เฉพาะกับผู้ชายที่มาจีบเราค่ะ หรือว่าผู้ชายที่แบบ กำลังดูใจกับเราอะ ซึ่งผู้ชายที่เพิ่งมาจีบเราหรือกำลังดูใจกับเราเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาจริงใจกับเราแค่ไหนถูกไหมคะ เพราะว่าบางคนแค่6เดือนเอง คุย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 มาเนี่ยถ้าคุณไม่เข้าถึงยากหรือไม่มาหมายหายหรือไม่เป็นผู้หญิงหายาก จะทำให้เขาเนี่ยเทคุณง่ายๆค่ะครูฤทธิ์ก็เลยให้คุณเนี่ย เข้าถึงยากเล่นตัวหน่อยต้องเล่นตัวบ้างมีจริตบ้างในช่วงที่เขากำลังจีบคุณในช่วงที่เขากำลังศึกษาดูใจกับคุณเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอยู่ดีๆเขาอาจจะคุยหลายคนเขาจะเทเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เราเลยต้องทำตัวให้เขาแบบเหมือนจะได้เรายากๆหน่อยค่ะแล้วเขาจะรู้สึกว่าเรามีค่าเป็นผู้หญิงเลอค่ามีคุณค่าพอ อันนี้แหละคือความแตกต่างระหว่างว่าทำไมคุณถึงครูฤทธิ์ถึงแบบพยายามบอกคุณ มากๆว่าคุณจะต้อง เขาเรียกว่าเล่นซ่อนหาเขานิดนึงจะต้องไม่เป็นของตายจะต้องเป็นผู้หญิงที่เข้าถึงยากนิดนึงในช่วงแรกนั่นแหละ แต่ พอคุณเขาเรียกว่าพอผู้ชายเนี่ยเริ่ม ลงทุนเวลากับคุณลงทุนใจให้กับคุณเขาเริ่มแสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยจริงจังกับคุณนะโดยการที่เขาเนี่ยเขาเรียกว่าแคร์ไม่มาหมายหายเขาทักเราทุกวันยังเป็นเหมือนเดิมสม่ำเสมออันนี้แหละค่ะเราเริ่มรู้สึกเชื่อใจเขาได้แล้วเราค่อยใช้วิธีที่เอาใจเก่งค่ะทุกคน get ไหมคะอยากให้ทุกคน get ตรงนี้นะเพราะว่า process มันต่างกันไงขั้นตอนมันต่างกัน ขั้นตอนแรกคือกว่าเขาจะได้เราเนี่ยต้องยากนึงนิดนึงเขาจะได้เห็นคุณค่าเราไงแต่พอตกลงปรงใจกันแล้วเขาให้เวลากับเรามากขึ้นแล้วการกระทำของเขาบอกแล้วว่าเขาลงทุนกับเรามากพอเราถึงค่อยให้ เขาเรียกว่าทำกลับไปกับเขาในสิ่งที่เขาทำเหมือนกันค่ะก็คือเราก็เริ่มให้ความสำคัญเขาเริ่มดูแลเอาใจใส่เขานี่แหละโอเคแล้วถ้าเกิดคุณเอาใจเก่งดูแลเอาใจใส่เขาเก่งเนี่ย คุณจะพิชิตใจเขาได้อย่างแบบ เขาเรียกว่าระยะยาวเลยค่ะ การเอาใจเก่งต้องทำอย่างไรคะ การเอาใจเก่งเนี่ยคือการที่เรา จดจำ รายละเอียดของเขาให้ได้ค่ะ ผู้หญิงที่เอาใจเก่งเนี่ยเขาจะจดจำรายละเอียดของผู้ชายได้ว่าชอบกินอะไรชอบสีอะไร แล้วเขาก็จะเหมือน เอาใจถามไถ่อันนั้นแหละคือการเอาใจสมมติเขาชอบกินผัดกะเพราคุณก็ทำผัดกะเพราหรือซื้อผัดกะเพราไปให้เขาอันนี้แหละคือการเอาใจใส่แล้วก็เอาใจเก่งค่ะนี่แล้วยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่คุณเป็นคนเอาใจเก่งเนี่ยข้อนี้สำคัญมากนะทุกคนฟังนะคะ การเอาใจเก่งอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากนะคะ ก็คือการที่คุณต้องรู้จังหวะค่ะ รู้จังหวะเนี่ยหมายความว่าเหมือนเป็นการรู้กาลเทศะค่ะ คุณต้องรู้จังหวะว่าเวลาไหนควรจะเอาใจ เวลาไหนควรจะถามไถ่ว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ทำงานเป็นยังไงดีไหม เวลาไหนที่ควรจะเงียบ คุณต้องรู้ค่ะ การเอาใจเก่งคือแบบนี้ บางครั้งเนี่ยเวลาที่สมมติเขาอารมณ์ไม่ดีเนี่ย คุณจะไปเอาใจพูดนู่นนี่นั่น เขาก็อาจจะรำคาญใช่ไหมคะ เขาอยากจะอยู่เงียบคนเดียว อยู่เงียบๆคนเดียว คุณก็แค่ เทนมใส่แก้ว เอาไปเสิร์ฟเขา แล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานไป หรือปล่อยให้เขารีแลกซ์ไป นี่แหละค่ะ ข้อนี้คือสิ่งที่ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยรู้ค่ะว่าไม่ใช่มัวแต่เอาใจอย่างเดียว เสิร์ฟอย่างเดียว ทำอาหารให้อย่างเดียว แต่คุณต้องดูจังหวะเขาด้วยว่าเขาเนี่ยอยู่ในอารมณ์ที่คุณควรจะเอาใจไหม ไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะโดนเตะออกมานะคะ <laughs> อันนี้ครูลิศพูดขำๆค่ะ ก็คือว่าถ้าคุณเอาใจเก่งเนี่ย คุณรู้จังหวะ คุณจะทำให้เขาแบบ หลงอ่ะ จะทำให้เขาแบบ ประทับใจ แล้วก็รู้สึกว่าคุณเนี่ย เข้าใจเขาว่าเขากำลังอยู่ในอารมณ์แบบไหน แล้วเวลาไหนที่คุณควรจะเข้าหา อันนี้แหละค่ะสำคัญ เวลาที่คนจะเข้าเขาเรียกว่าไงอะเวลาที่คนจะเอาใจเก่ง ผู้หญิงที่จะเอาใจเก่งเนี่ย อย่างแรกเขาต้องรู้นิสัยผู้ชายของเขาก่อนใช่ไหมว่าผู้ชายของเขาเนี่ยเป็นคนแบบไหน เป็นคนเครียดแล้วเครียดมากไหม เครียดแล้วคิดเยอะไหม ถ้าคิดเยอะเครียดมากก็อาจจะพูดให้กำลังใจเขานิดนึงว่าไม่ต้องเครียดนะ ฉันอยู่ข้างๆเธอนะ เป็นกำลังใจให้ แค่นั้นพอค่ะ แล้วก็อยู่ นั่งข้างๆพอไม่ต้องไปเซาซีเขา แต่ถ้านิสัยผู้ชายของคุณอาจจะเป็นคนที่แบบชอบให้ผู้หญิงมาโอ สมมติเหมือนแม่มาโอมาอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เข้าไปนั่งใกล้ๆแล้วก็ ไม่เป็นไรนะ เข้าไปเอาแขนถูๆอ่ะแบบอย่างเงี้ยไม่เป็นไรนะ นี่แหละค่ะ ก็ต้องรู้นิสัยแฟนคุณนิดนึงนะ แล้วเราถึงจะทำถูกไง เราถึงจะเขาเรียกว่า เอาใจเก่งแล้วก็พิชิตใจเขาได้ค่ะ ผู้หญิงใครเป็นผู้หญิงขี้อ้อนอะโคตรแบบกำไรอะเขาเรียกว่า โคตร มี advantage อะเขาเรียกว่าได้เปรียบคนอื่น ได้เปรียบคนอื่นที่แบบว่า คุณไม่ต้องไปฝึกเลยอะมันเป็น inner ของคุณ มันเป็นธรรมชาติของคุณที่ ออดอ้อนเก่ง คอเคลียร์แขนผู้ชายเดินแล้วก็เอามือเกี่ยวควงกันอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นแหละ โอเคนะ <laughs> มาข้อที่2ค่ะ ข้อที่2คือข้อนี้ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ย ทำไม่ได้ค่ะ ทำเขาเรียกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ย ไม่ได้ ใส่ใจคิดลึกที่จะทำในเรื่องนี้ แล้วข้อนี้ เป็นสิ่งที่ จริงๆผู้หญิงอะได้เปรียบกับผู้ชายตรงที่ผู้หญิงเป็นคนละเอียดเป็นเพศที่ละเอียดผู้ชายเป็นเพศที่ไม่ได้ละเอียดมากไง แต่ถ้าคุณทำได้นะคุณจะพิชิตใจเขาเลยเพราะว่าคุณเป็นเพศที่ ละเอียดลงลึกได้ลงละเอียดแต่ผู้ชายเขาไม่ละเอียดไงแต่ถ้าพอคุณทำเนี้ยเขาจะรู้สึกแบบโหยหลงรักเลยมันเป็น แบบผู้หญิงคนนี้แบบ เขาแบบหลงรักหลงไหลไง ข้อนี้นะคะก็คือว่า คุณต้องเข้าใจเขาค่ะเหมือนเข้าใจซึ่งกันและกันน่ะ แล้วผู้หญิงจะเป็นเพศที่ แบบ คิดเยอะมีความละเอียด พออันนี้คือข้อดีของผู้หญิงไงแล้วคุณจะเข้าใจเขาได้ซึมแบบเขาเรียกเข้าใจเขาได้ลึกมากถึงระดับจิตใจของเขาเลย การที่เราเป็นคนเข้าใจเขานะคะ คืออย่างเช่นครูลิจะยกให้ตัวอย่างให้ฟังว่า อย่างเช่นอย่างนี้นะคุณต้องเข้าใจเขาว่าเขามีหน้าที่การงานอะไรเขาทำงานหนักแค่ไหนเขามีเป้าหมายชีวิตคืออะไรถ้าคุณเข้าใจเขาแล้วเนี่ยคุณจะไม่งอแงเลยเวลาที่เขาเหมือนไม่ได้สนใจคุณหรือไม่ได้ให้เวลากับคุณเนี่ยหรือเขายุ่งๆเนี่ย ถ้าคุณเข้าใจเขานะ คุณจะพิชิตใจเขาได้เลยค่ะเพราะว่า สมมติมีผู้หญิงสองคน ผู้หญิงคนนี้ ไม่เข้าใจผู้ชายเลย ไม่เข้าใจว่าผู้ชายจะต้องทำงานหาเงินไม่เข้าใจว่าผู้ชายจะต้องอยู่ในวัยสร้างเนื้อสร้างตัว แต่ผู้หญิงคนนี้เป็นแบบผู้หญิงที่มีความเข้าใจค่ะ เวลาผู้หญิงที่ไม่เข้าใจผู้ชายเนี่ยยังไงคะเวลาผู้ชายงานยุ่งเวลาผู้ชายไม่โทรหาเวลาผู้ชายไม่ทักหรือเวลาผู้ชายกลับบ้านช้าเนี่ยผู้หญิงคนนี้จะ งอแง จะ บ่นจะต่อว่าว่าทำไมกลับช้าเห็นงานสำคัญกว่าฉันเหรอ เห็นครอบครัวเธอสำคัญกว่าฉันเหรอแล้วฉันล่ะฉันไม่สำคัญเหรอ แต่กับผู้หญิงอีกคนนึงผู้หญิงคนนี้ เข้าใจว่าเธอทำงานหนักนะ ยังไงก็พักผ่อนบ้างดูแลตัวเองด้วย ส่วนเรานี่โอเคนะสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงแค่นี้พอค่ะเห็นไหมว่าความน่ารักมันต่างกันน่ะผู้ชายนี่เหนื่อยอ่ะแล้วมาเจอผู้หญิงแบบงองแง งงเงงแบบงองแงร้องไห้ พี่ไม่ คิดถึงหนูมั้งเลยเหรอทำแต่งานเหรอกับผู้หญิงคนนึงเข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจผู้ชายจะเลือกคนไหนคะเขาก็ต้องเลือกคนนี้ใช่ไหม คุณลองดูว่าคุณเนี่ยอยู่ในผู้หญิงคนนี้หรือคนนี้เวลาผู้ชายไม่ว่างไม่โทรหายุ่งทำงานยุ่งหายไปวันหนึ่งหรือหายไปครึ่งวันแล้วคุณเป็นยังไงคุณงอแง แล้วแบบบ่นใส่เขาหรือว่า ร้องไห้หรือว่างองแงงกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่หรือว่าคุณเป็นอีกคนนึงที่เข้าใจว่าเฮ้ยตอนนี้เขาประชุมอยู่นะเรายังไม่รบกวนเขาอันนี้แหละค่ะคุณเป็นคนแบบไหน คุณลองถามตัวเองดูแล้วคนที่เข้าใจเนี่ยผู้ชายจะเลือกคนนั้นมากกว่านะคะเพราะเขาสบายใจไงเขาไม่ต้องอธิบายเยอะไง ทำงานก็เหนื่อยแล้วอะขอแค่คนเข้าใจก็พอไม่ได้หรอเนี่ยเขามองหาคนแบบนี้ค่ะ ครูฤทธิ์มี เดี๋ยวค่อยให้วลีเด็ดตอนท้ายก่อนปิดโอเคไหม คราวนี้เนี่ยเวลาที่คุณเข้าใจเขาเนี่ยคุณจะต้องพอคุณเข้าใจในหน้าที่การงานของเขาแล้วคุณต้องเข้าใจด้วยว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากขนาดไหน บางทีกลางค่ำกลางคืนเขายังนั่งทำงานก็มีนะเพราะมันเป็นความรับผิดชอบของเขาไงคะที่เขายังต้องทำงานต่อเขายังต้องตอบลูกค้าอันนั้นแหละคุณต้องเข้าใจเขาแล้วเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เข้าใจเขามากเลย เขารู้สึกสบายใจรู้สึกไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเพราะแค่งานก็เหนื่อยแล้วมานั่งอธิบายอีกโอ้ไม่ไหวอ่ะ ไปไปเหอะเทดีกว่าเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณต้องเปิดใจรับฟังเหตุผลด้วยค่ะ ผู้หญิงบางคนเนี่ยเข้าใจนะเข้าใจ แต่ ไม่ฟังคำอธิบายเขาอะ แล้วคือมันจะมาด้วยกันค่ะการที่คุณฟังคำอธิบายเขาแล้วคือคุณเข้าใจแล้วคุณฟังคำอธิบายเขาเนี่ยคุณจะยิ่งเข้าใจมากไปอีกว่าอ๋อที่เขากลับช้าที่เขาไม่โทรมาเนี่ยเพราะว่าเขาอะต้องติด ทำงานด่วนนะด่วนมากๆที่ต้องเอาวันนี้นี่แหละค่ะผู้หญิงบางคนเนี่ย ไม่ฟังอะไรทั้งนั้นค่ะ ไม่ฟังเลยเขาพยายามจะอธิบายก็หาว่าเขาแก้ตัวใช่ไหม เขาพยายามจะอธิบายว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ต้องมาแก้ตัวเลย ฉันรู้หรอกนะว่าเธอกำลังแก้ตัวอยู่ อ้างอีกแล้วนี่คือข้ออ้างใช่ไหมวันนั้นก็อ้างแบบนี้วันนี้ก็อ้างอย่างนั้นแล้วพรุ่งนี้จะอ้างอะไรอีกล่ะนี่ใช่ไหมคะบางคนอย่างนี้เลย แต่ความเป็นจริงผู้ชายยุ่งจริงไงแต่พอคุณ ไปว่าเขาแล้วไม่เปิดใจรับฟังเหตุผลเขาแล้วเนี่ย เขาก็จะ หมดคำอธิบายค่ะเขาแบบ ไม่ต้องอธิบายให้มันเสียน้ำลายและให้มันเปลืองน้ำลายโอเคคุณอยากจะเข้าใจอะไรก็เข้าใจไปเลยโอเคจบนี่ คุณต้องรู้จักเป็นคนเปิดใจรับฟังเหตุผลของผู้อื่นด้วยนะคะ เนี่ยผู้ชายอ่ะเขาแค่อยากมองหาคนที่รู้ใจเขาค่ะ คนที่รู้ใจก็คือคนที่เข้าใจเขา เข้าใจว่าเขากำลังอยู่ในอารมณ์ไหนเขากำลังอยู่ในสถานการณ์ไหนเขากำลังคิด ว่าเขาเรียกว่าความคิดของเขาตอนนี้ กำลังโฟกัสไปกับเรื่องอะไร ถ้าคุณเป็นคนเข้าใจคนเนี่ย เปิดใจรับฟังเหตุผลเนี่ย ภาษาอังกฤษเราเรียก empathy นะคะ empathy ก็คือการเข้าอกเข้าใจผู้อื่น ถ้าคุณเป็นคนที่มีทักษะในเรื่องของ empathy หรือว่าการเข้าอกเข้าใจคนอื่นเนี่ย คุณจะเป็นที่รักของคนอื่นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องเพื่อน ถ้าคุณเข้าอกเข้าใจเขาอะ ผู้ชายเนี่ย คุณจะเป็นที่รักของคนเหล่านี้เลยค่ะ ใครๆก็จะรักคุณง่ายๆ เพราะว่าคุณฟังเหตุผลเขาไง อย่างคุณมีลูกน้อง ลูกน้องทำงานไม่เสร็จ แต่คุณไม่ฟังเลย คุณบอก deadline วันนี้ก็ต้องวันนี้สิ แต่เกิดลูกน้องทำไม่ได้จริงๆ คุณไม่ฟังเหตุผลเขา ก็ไปลงแบบไปว่าเขา นี่แหละค่ะ คุณก็จะไม่เป็นที่รักของเขาไง นี่ ถ้าคุณอยากเป็นที่รักของคนอื่นเนี่ย คุณต้องมี empathy นะคะ empathy ก็คือการเข้าอกเข้าใจผู้อื่น ไม่ใช่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างเดียว ไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเอง คุณต้องเอาแต่ใจคนอื่นด้วย โอเคไหม นี่แหละค่ะ ก่อนจบนะคะ ครูอลิซมีวลีเด็ดมาให้ทุกคนค่ะ วลีเนี้ยมาจาก หนังจีน <laughs> เรื่องดาบมังกรหยกค่ะ ครูอลิซว่าเป็นวลีที่ดีมาก แล้วก็เหมาะกับคอนเทนต์นี้ค่ะ เขาบอกว่า รักกันไม่สู้รู้ใจกันค่ะ เฉียบไหมคะ วลีนี้ รักกันไม่สู้รู้ใจกันค่ะ ผู้ชายบางคนอาจจะรักผู้หญิงคนนี้น้อยกว่า แต่ผู้หญิงคนนี้เข้าใจเขามากกว่า เขาเลือกคนนี้นะคะ มันก็อาจจะมีผู้ชายบางคนนะที่เลือกผู้หญิงที่รักมาก พอไม่เข้าใจฉันหรอ ไม่เป็นไรฉันทนได้ เพราะว่าแต่ผู้หญิงคนนี้ คนที่ผู้ชายรักมากอ่ะ เขามีข้อดีคืออะไรรู้ป่ะ เขาสวยไง <laughs> ความสวยไงก็ชนะค่ะ <laughs> ก็เขาสวย เขาอาจจะอ้อนเก่ง เอาใจเก่ง เขาแค่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจผู้ชายเท่าไหร่ แต่ เขา ก็ผมรักของผมอ่ะ แต่ถ้าคุณนะ เป็นคนที่ทั้งสวย ทั้งรู้ใจผู้ชาย ทั้งเอาใจเก่ง คุณจะพิชิตผู้ชายแบบ ได้นานๆเลยอะค่ะ นี่ครูลิศเคยพูดอยู่ในคลิปหนึ่งว่าคุณต้องกลมกล่อมในทุกเรื่อง เรื่องความสวย เรื่องความฉลาดทางอารมณ์ แล้วก็เรื่องอะไรอีกเรื่องนึงนะครูลิศจำไม่ได้อะคุณจะต้องกลมกล่อมในเรื่องแบบนี้ คือทุกเรื่องอะคุณจะต้องมี อาจจะบางเรื่องอะไม่ถนัดมีน้อยบ้าง หรือบ้างมากบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่คุณน่ะควรจะมี หลายๆอย่างหลายๆมิติ ให้ผู้ชายเขารู้สึกผู้หญิงคนนี้ แบบมีหลายมิติดีนะ เขาจะหลงไหลแล้วเขาก็จะหลงรักคุณโดยไม่รู้ตัวค่ะ อันนี้แหละ โอเคค่ะ รักกันไม่สู้รู้ใจกันนะคะครูฤทธิ์ฝากไว้เท่านี้นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ